สวัสดีครับ สวัสดีกันยามแลงๆพี่น้องตอนนี้เวลาอยู่ประมาณจะ5 โมงแลงนะครับ ตอนนี้กะนะครับ หาแนวอยู่แนวกินนะพี่น้องเด้อ นะครับ หาแนวกินแลงพี่น้อง นะครับว่านปูว่านปลา เป็นไดคือบ่
มีแต่งาใหม่
บอกว่าให้ว่านทั้งปี
ก็ทั้งพี่ด้วย
มันหมานบ่เด้อหาอยู่หากินนี่ มันเป็นแต่อุ้ยอุ้ย อันตัว อันนี้ก็ว่านหน้าสวนเลยครับหมอปลาแดกเขาเอิ้นแบบนี้ ถือบ่เนาะหมานบ่เนาะ
ของนะ
ปุ่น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  ถือพอตัวบ่ มันชี้แล้ว โอ้ยสามตัว ล้างดีๆล้างดีๆงามไม่หลายอยู่ทั้งนี้ เบิ่งบ่ให้มันเสด็จน้ำก่อนเนาะ พอปลาตัวพร้อมงามพี่น้อง มันสิมาอีกบ่ได้เขียว โอ้สี่ตัวกับพอหลานี่แหม่ หอมงามพี่น้อง แค่ กำลังพองามๆตัวนี้เขียวกำลังแจ๋วเลยทำนี่ โอ้ถ้าบกของนี่พอทีเดียวเด้อนะ
ว่างันซื้อนี่ไหมมีบ่นี่
เฮ้ยมี งามไหม
งาใหม่นะ
เออ
โอ้ยวันเงี้ยลุงนี่เดียวกันนะ
จักเหลียว เฮ้ยมันกินแน่แหละ
ปบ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 
ตัวใหญ่ปะเขียว พี่น้อง บรรยากาศดีเลยนะครับ นี่อย่างแค่เดียวนี่ โอ้ย
มันเจ็บเจ็บ
เอาทาเนี่ยเนาะ บาทเดียว งามใหม่มันหลายป่ะเชียว นะครับตัวพร้อมงามพอได้กินเลี้ยง
งาใหม่มันอยู่ไกลคน
มันที่มากินอีกวะล่ะ
บ่นี่นะ
ปื๊ดปลาอันอีเดือดขึ้นมาคักมาเนี่ยแต่เขียว
อยู่ มุมนี้ไหมบ่นี่อยู่นี่
ร้องเมืองเพียง พี่น้องกำลังพวมมาครับ
ไปยืนจ่อมันเห็นตัว หลายยกอีกไกล
เอาเลย ระวังแต่ดำไม่ดำนั่นแหละ <laughs> เมียนบ่
แม่น
<laughs> งาไผ่คัก
แม่นจะไปใส่วะ
มันต้องไปวานอยู่ขอบทั้งพูน เงียบ มิดอิ่มซิม คำเปียพี่น้องจักมันที่เป็นคำเปียหวานบ่ แต่ว่ามันคำเปียหวานนี่ต้องจัดการมันเลยนะครับ บ่ต้องจงไว้ ห้าวห้าว งาไม้หลาย บ่หลายบ่ได้พี่น้องเพราะว่ามันบ่ค่อยได้อยู่สวน ยามคืนนึงแต่เฮานอนหลับเบิ่งแต่พี่น้อง พูนน่ะเบิ่งมันไปเล่นอยู่ไกลๆพุ่นบัดทีนี้
ไปหยังทั้งหมด
ก็ไผไหม้ว่าหั่นเด้ไหม้ว่าหั่นเด้ ไม้นี่เด้
ไปหยังมันไปพุ่นเลย
เห็นบ่มันไหม้ไหม้ มันหลายโอ้ตัวน้อยเอาออก ไปเอาสาลูกพุ่นดีกว่า เอาออกไม้ ถือมันของไม้พี่น้อง
มันไว้กับ แหเนาะ ผู้ใดตาเอาแหที่ว่าหวานป่าใหญ่เนาะ
ไป
พันดิ
เดี๋ยวน้องพุ่น น้องพุ่นบาทเดียว มาเลี่ยมทางนี้พี่น้องมาที่นี่ หากินทางนี้ นี่ก็ว่าท่านได้เคี้ยวออกอยู่พี่น้อง ไม้ไผ่นะครับแป๊บเดียวมันก็แห้งกันนั่นแล้ว สู่ใส่เหล็กบ่ได้ดอกพี่น้องใส่โครงเหล็กเฮ็ดเอานะครับ เฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยมก็งามเหมือนกันถ้าบ่ได้เฮ็ดแบบเป็นซุ้มคืออย่างผมเฮ็ด ข้างไอ้ต้นผักสาบนะครับต้นนี้นุ่น เสาปูนแล้วก็เอาโครงเหล็กเฮ็ดนะครับมันจะได้โดนนะครับเขาจะบ่ได้ ลื้อดูนะครับจังซี่นี่เห็นบ่ เฮ็ดแรกๆเลยนะครับนี่ที่เฮ็ดสวนแรกๆนะครับ สักพักแล้วก็พังเปื่อย รื้อเมื่อยดูนะครับแต่ว่าถ้าเราเฮ็ดพวก เสาปูนใส่โครงลงโครงเหล็กจังซี่เราจะได้เฮ็ดทีเดียวนะครับ แล้วก็อยู่ยาวๆกันไปเลยนะครับจากปลูกยังใส่ก็ได้ถาวรมั่นคงนะครับ
ว่าสิได้
มามือเพชรฆาต เร็วๆ งาใหม่เด้ออย่าวาง
น้ำ มาไป
มาเร็ว
บอกว่า
งาใหม่เร็ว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  <laughs> หักออกรถนะ ทั้งสี่แล้วงาใหม่หมู่นี่ หักเลย โอ้ทันป่าดอกออกเบิดแล้ว ว้ายเจองาไผ่กิมซุ้งของแฮ หักเลย เออนะ
จอดไว้ไงนะ
หมานบ่เนาะพี่น้องบาดนี่ หอยบ่ทันงุ้มอีกเที่ยอยู่ครับ หอยมันหนาแน่น
จอดไปเลยอยู่เห็นจังไดเลย
ถือตัวเดียวซ้ำเนี่ย โอ้สามตัวพี่น้องงาไหมนะวันดูวันดูดูเด้ มันลอยไปบ่พี่น้อง
พากันเห็นวานดูอยู่คือจังนี้ตั้งงาม
เมื่อนั้นก็ว่าได้ทีเดียวเท่านั้นได้วันนั้นนะ เอามา เตรียมกันเอาไหม เอาออกจากอันนั้น พอได้กินแรงพี่น้องได้หลายตัวแล้ว หญ้ามันหลายพูดได้เบิ่งมันบ่อนดองแหนะ มีแต่บักคักๆหักขึ้นเออ ทันบ่รอบนี้
เต็มแหอยู่
ขี้ต้มอ่ะ
โอ้ ว่าจะกี่ต้มเลย
งามไหม
คุณ เอาหมดบ่คุณ
พูดนะ
โอ้มันทัน
ว่าหันมันบ่ทันมาเนาะ
ไปเดี๋ยว
ปานดูอยู่งามไหมคือหลายแท้ ขัดเอาเล่นวะ มัดใส่ต้นไม้นี่ ต้นใดก็ได้ ต้นน้อยๆหันอยู่ไสบ่ <laughs> ขัดเกียรติเด้อพี่น้อง ว่าหันมันถือบ่หลายก็เลยเอาไว้ก่อนนะครับ ต้นน้ำไว้รถพอแล้วบัดทีนี้ อุ้ย ว้ายอีพอ ถือเงียงมันเก็บก็ยังเด้ เอา
ใส่ต้นไม้
ใส่พร้อมงามพี่น้อง ทุกอย่าง โอ้ย น้อยหลายก็บ่เอานะครับพี่น้องให้มันเป็นไง เอาตัวพร้อมงาม วันนี้ได้อยู่ เนี่ยตัวนั้นจริงๆอยู่นี่แหล้ว
มาใส่
ตกปุ๊กตกปุ๊ก โอ้ยเข้าตาแล้วเจ้า เข้าตาแล้วเอาออกมา มันเขาเงียงมัน
ปอดมือไว้เด้
ห่วย มันบ่ตอดดอกแต่มันสิบาดสีกเลยเหรอ เห็นบ่ โอ้ย แห้งๆเลยพี่น้อง
คือแหไม่กันลงมันก็จะเลียดปัน
มันแห้งปะนิน
เลียดปันรถด่วนมาเด้เสียงบูแหคั่วคั่วคั่วไปบ่เด้
จูด <laughs> จืดเลยเหรอติ
เออ โอ้สนุก
เบิดไปเหลืออยู่ตัวหนึ่ง นะครับก็พอประมาณนะพี่น้อง เหลืออยู่สอง ก็ได้กินเรื่อยนะครับผมบ่ได้เอาไปขายเด้เอาไปกิน ดีก็เอาไปซื้อตลาด กินจนว่ากินจนว่า
น่าจะเป็นปลาเลย
กินจนสิออกเกล็ดเหรอ เมื่อใดก็ได้ว่าแต่ว่าสุมหัวกัน เอาแล้วเอาหยังเฮาหมดแล้ว มันได้ตกคำมาพี่น้อง
มันเลย ก่อยจะโดน
ก็บ่ก้อยเว้ยมึง
มีเวลา
พูด <laughs> มีรถเวลานอนหลายโพดนั่นเนาะ
โอ้ก็ไปอันเอา หญ้าเนี่ย
เฮ้ย หญ้าให้ผู้ใดอีกล่ะ
เอาก็เอาหญ้าขึ้นน้ำบ่เห็นดิ
โอ้ มันต้องได้จักโบกก่อนมันจังสิใจคือกับเกียม
มันต้อง
ฮะ
พวกนึงไปวันพวกนึงวันพวกนึงเฮ็ดร้องซั่นแค่นี้มัน
เบิดแล้ววะ เอาลงน้ำรถตุนหลายแล้ว โอเคพี่น้องเนาะจังมา อันพ้อกันคลิปนี้ก็เบิ่งว่านปูว่านปลาไปเสร็จแล้วครับพี่น้อง อยู่สวนคือเก่านั่นแหละ